โอเคสวัสดีครับก็อยู่กับผมคนเดิมเลยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยฮะ ไปเล่นกันเลย วันนี้เรามาอยู่ในกันในเกม Natural Disaster Survival นะฮะ เป็นเกมที่เอาต้องเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติต่างๆในเกมนะฮะ แต่ใครที่มาดูก็ฝากกดติดตามหน่อยนะหน่อยนะฮะ พอดีไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนติดตามในช่วงนี้ คนติดตามยังยังน้อยเลย ยังเท่าเดิมเลยนะสามแปด มันสามแปดเท่าเดิมมานานมากแล้วนะ โอ้แล้วตกที่สูงตาย ฟ้าผ่าฮะ ก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะ ฝากกดติดตามหน่อยนะ ใครมาดูคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามนะ เพราะว่า เพราะว่าผู้ติดตามยังค้างอยู่เท่าเดิมเลยนะสามสิบแปดมานานแล้ว ผู้ติดตามมาค้างอยู่ที่สามสิบแปดมานานมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูก็ฝากกดติดตามนะฮะ โอ้โห ตุ้มตุ้มตุ้มเลยฮะ อืมหืม ไม่ใช่ว่ามันผ่าตรงนี้ด้วยนะ มองไม่เห็นเลยฮะ เห็นแต่ระเบิด นู่น ตรงนี้ เราผลักเพื่อให้ตกได้ไหมเนี่ย เราผลักเพื่อให้ตกได้ไหม ตกไปเลยเพื่อน ไรส์ข่าว อ้าวอะไรอะอะไร What is this? เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย แต่ไปดูนะ ตื่นตระตื่นตระหนกในคุก ทำไมแปลไทยของ Roblox มันโคตรแย่เลยเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แต่เดี๋ยวเข้าอาคารก่อน ไปคุกนะ นี่ไปคุกอะ ไป พายุหิมะหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นพายุหิมะต้องหาที่อบอุ่นอยู่ฮะผม ไป พายุทราย นี่พายุทรายยับ ผิวทราย สีแบบนี้นะฮะ แต่มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ เดี๋ยวซ้ายเข้าตา เขาบอกว่าต้องระวังสิ่งของที่ปลิวนะ ถ้ามันปลิวมาโดนเราคือเราจะ คือเราจะเสียเลือดนะฮะ เพราะฉะนั้น นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปอู้อะไรเนี่ย โอ้โห อะไร อู้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอดูบนหลังคาคุกหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตรงนี้กำแพงเกือบจะ ไม่เกือบจะหมดแล้วเนี่ยฮะ เนี่ย ข้างบนเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้เพดานข้างบนเริ่มมีรูแล้วฮะ ข้างในอาคารตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โห Are you dumb? โอ้โห ตรงนี้เป็นรูแล้วฮะ รูแล้ว อือหือ ข้างบน เริ่มเป็นรูแล้วฮะ เราจะถล่มลงมาจังออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าฮะ เราออกไปข้างนอกดีกว่านะ โอเค ภัยพิบัตินี้ไม่ได้ยากอะไรนะคะ โอเค อะไรเฮ้ยอะไรปิวเนี่ย What is this? อะไรปิวเนี่ย ใครเคยเจอแบบนี้คอมเมนต์หน่อยนะฮะ Roblox is Roblox is โอ้น้ำพุเป็นเป็นเม็ดวงกลมเลยฮะ เม็ดกลมๆเลย แต่เราขึ้นตึกก่อนนะ อืมผมว่าเราอยู่ชั้นใต้ดินดีกว่าฮะ มันใต้ดินหรือเปล่าเนี่ย ขอออกไปดูข้างนอกหน่อยฮะ คงยังไม่สายเกินไปหรอก มันก็ไม่ได้ใต้ดินนะ มันก็ใต้ดินอยู่ เออไม่ไม่รู้ฮะ เออ เราลงไปอยู่ข้างล่างดีกว่าครับ พายุหิมะหรือเปล่าเนี่ยเสียงแบบนี้ โอ้ my god ทอร์นาโด ทอร์นาโดครับผู้ชม ทอร์นาโด เฮ้ยอะไร โอ้ อยู่นี่ โอ้ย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 อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย โอ้โหตึกไปหมดแล้วฮะโอ้โห ตึกไปหมดแล้ว โอ้แล้วคือ หมวกที่ผมใส่อยู่นะฮะหมวกเท่ๆนะคือหายไปแล้ว แบบทุกคนแล้วมือผมหายด้วย โอ้โหทั้งหมวกแล้วก็มือผมหาย มือผมหายผมจะไปหยิบของยังไงเนี่ยแต่ยังน้อยยังเหลืออีกข้างนึงนะฮะ อือหือ เฮ้ย เบคอน เบคอนผม เบคอนไม่มีผมอะ เบคอนแบบไม่มีผม no ตาย เราตายฮะ ไม่ใช่สิผมตาย เป็นยังไงบ้างเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ เกาะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ ตรงนี้เหรอ ว่าแต่ถ้าไม่นับคลิปที่แล้วนะคะผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานอยู่นะ เกมนี้ไม่ได้มีอะไรมากค่ะแค่เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติต่างๆนะ เฮ้ยข้างล่างไปอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย อีอย่างนี้ การขี่สายลุง โอ้ my god การขี่สายลุงยาย อ๋อก็คือการขี่ก็คือการขี่ การขี่ชิงช้าสวรรค์โอเค เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้น่ากลัว มันมาปิวได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย แล้วข้างบนนี่คือโอ้โหไปหมดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร เอ้าเอ้าเอ้าอะไรเนี่ย What the อะไรเนี่ย เมื่อกี้ไอแล้วเป็นโอ้โหไข้หวัด ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่เหรอเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย ชิงช้าสวรรค์เป็นไรไปเลี้ยวเป็นไร อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนเรา ชิงช้าสวรรค์มันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ตาย ตายเพราะชิงช้าสวรรค์ มันเป็นอะไรเนี่ยชิงช้าสวรรค์ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมฮะชิงช้าสวรรค์ลองย้อนคลิปกลับไปดูนะฮะชิงช้าสวรรค์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เลยเจอ เอาเป็นว่าเกมนี้นะฮะ Roblox ผมไม่เตือนผมไม่เติมเลยนะฮะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย ไข้หวัดใหญ่เหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันชิงช้าสวรรค์เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย อยากให้ตก อุ้ย อยากติดอยากติดไข้หวัดจังเลยติดไข้หวัดหน่อยได้ไหมติดไข้หวัดหน่อย ขอติดไข้หวัดใหญ่หน่อย โหรอดแค่สามคนฮะรอดแค่สาม รอดน้อยเพราะว่าไอ้ชิงช้าสวรรค์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แน่เลยฮะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นคลิปที่ห้าสิบเอ็ดที่ผมลงไปแล้วนะ ก็ทุกการติดตามและทุกไลค์นะฮะแล้วก็ทุกคอมเมนต์ถือว่ามีค่าสำหรับผมนะ เป้าหมายของของผมนะฮะอย่างน้อยในชีวิตนี้ผมอยากให้มีผู้ subscribe นะฮะ อยากให้มีผู้ subscribe ถึงหนึ่งแสนนะฮะในชีวิตนี้ อยากให้มีผู้ subscribe หนึ่งแสนอย่างน้อยนะ เพราะว่าผมจะได้โล่เงินนะฮะ อุ้ยอะไรอะ กำลังโม้ว่าอยากให้ติดตาม อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค แล้วตอนนี้นะฮะผมก็ได้แถมให้อีกเกมหนึ่งนะฮะสไลด์บ้านเทมโพหรือว่าก็คือเทมโพอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย โอเคแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค จะ spoil ไม่ได้ฮะเราต้องรอ cooldown ก่อน cooldown ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะแต่ผมเคยเล่นอยู่ ยังไม่เติมยังไม่เติมยังไม่เติมมา รางอันดับ ผมชนะไปกี่รอบแล้วหรือยังไม่เคยโอเคยังไม่เคยนะฮะ รอ รอสปอนบ้านได้ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย หรือว่าอยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัย ไม่รู้เหมือนกันยับ ตอนนี้โหลดยังไม่ค่อยเสร็จเลย ติดอยู่ใต้บ้านเฉยเลยครับ งงจัดเลย จะรอดไหมเนี่ย ติดอยู่ใต้บ้านจะรอดไหมมาดูกันฮะ เอาแล้วมันหลุดจากบ้านตอนนี้โอ้โห อู้ เสียเลือดโคตรหนัก ตาย โอเคผมเกลียดเกมนี้ฮะล้อเล่นล้อเล่นผมจะเล่นอยู่นะ ผมจะเล่น อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เกมค้าง โอเคมันเป็นอีกแบบหนึ่งฮะ โอเค ถือว่าวันนี้เป็นสามแบบเลยนะฮะวันนี้มีสามแบบเลย เกมนี้เล่นยังไงเอาจริงๆยังไม่รู้นะฮะ ก็นะ อ่ะมันก็ ใครสนใจจะให้ตัวผมใน ใน Toilet Tower Defense ก็ได้นะฮะชื่อ T O N หนึ่งจับ underscore เจ็ดสิบฮะ T ตัว T O N นะ T O N เป็นตัวเล็กนะแล้วก็ สิบสาม underscore เจ็ดสิบฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไปเราดูกันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อ๋อแค่เป็นอันนี้คือต้องทำลายแล้วก็ฆ่าผู้เล่นใช่ไหมแล้วผู้เล่นก็ต้องเอาชีวิตรอดจากไอ้ตัวนี้ใช่ไหม มันมีสีแดงอยู่น่าจะเป็นคนเหรอ น่าจะเป็นคนนะฮะ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อชนะ ไป จะได้เล่นเป็นอะไร อืม อันนี้แล้วกันอันนี้ผลอันนี้แล้วกัน ใครจะได้เป็น monster อยากเป็นผมเลยนะอยากเป็นผมผมเล่นไม่เป็นบอกก่อนผมเล่นไม่เป็น อันตรายซ่อน แล้วทำไมผมลื่นแบบนี้เนี่ย ไปรีบซ่อนฮะจังหวะนี้ ไปเข้ามาซ่อนข้างในฮะ ลื่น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  โอ้ สีแดงฮะโอ้โห เจ้า monster อยู่ไหน monster จะออกไปหา monster ก็อะไรก็ไม่รู้นะ ทำไมมันลื่นเหมือนอยู่บนน้ำแข็งแบบนี้เนี่ย ก็อยู่บนน้ำแข็งเลย monster อยู่ไหน ไม่รู้แต่ว่านะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือ เราเอาตัวเองให้รอดฮะ ผมลื่นเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ดิทุกคนดูนะ นี่ผมลื่นผมไม่ได้จับอะไรเลยนะ ผมลื่น เออแค่นั้นไม่ต้องสนใจฮะ เล่นได้ไหมเนี่ย เราเราเล่นพวกนี้ได้ไหมเนี่ย เราเล่นพวกนี้ได้ไหม โอ้ shit ว้า free revive free revive ขอบคุณมากสำหรับ free revive โอ้โห ทำไมอยู่ไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้มาแบบ jump scare เลยฮะ โอ้โห jump scare กันชัดๆ jump scare กันนะเมื่อกี้ jump scare กันนะ monster พิเศษวิ่งวิ่งอยู่ไม่เห็นหรอกโอ้โห สีแดงมาแบบนี้ ตายแน่นอนตายใจตาย เฮ้ยอะไรตกมาเนี่ย โอ้โหระเบิดฮะระเบิด อุ้ยอุ้ย มอน monster อยู่ตรงนั้นอี วิ่งจาก monster ฮะต้องหนี จังหวะนี้ไม่ต้องทำอะไรฮะหนีอย่างเดียว อย่าตกมาตรงผมก็พอ monster ไม่นะ อย่าแล้วมา ตายแล้วตายแล้ว อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ เหลือใครอยู่บ้างเนี่ย เหลือคนเดียวแล้วฮะ เพื่อนจะรอดไหมเพื่อน ขอร้องเถอะรอด โอ้โห แค่อยากให้มันมาสำรวจในบ้านก็พอฮะ อีกไม่ถึงสามสิบวิแล้วเพื่อน โอ้โห ตายแล้วไง ตายแล้วมันใช้หมดตามหา โอ้โห ออร่าสีแดงเต็มตัวเลย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่ แพ้ฮะ รอบนี้ รอบพักสิบวินาที พักแค่สิบวินาทีไม่หายเหนื่อยหรอกพี่ ก็พรุ่งนี้นะฮะ เราผมจะไปฟังผลสอบแล้วนะ ใครที่ไม่รู้ผมสอบไปแล้วนะ นานแล้วด้วย ก็เชียร์ให้ผมได้ที่หนึ่งหน่อยนะ ไป ใครจะได้เป็น ยอยไม่ใช่ฉัน เจ้าเบคอนเหรอฮะ โอเคมันลื่นเหมือนเดิมเลยนะลื่นนะ ลื่น ลื่น อันนี้อะไรเนี่ย เอาบันไดเอาไว้ปีนขึ้นไปฮะ นี่ ผมว่าเราซ่อนในนี้ดีกว่า โอ้โห ตายตายตาย ซ่อนตรงนี้มันจะได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ อยู่ตรงนี้ไปก่อน โอ้ เสียงกระจกแตก เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้โห ตายไปหนึ่งคนแล้วฮะ ซ่อนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย สมมติเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอ้โห มองเห็นทะลุได้ แล้วทางนี้มีอะไร ผมว่าเราอยู่ทางนี้ดีกว่าฮะ ไม่มีกระจกเลย ซ่อนอยู่ตรงนี้กันเพื่อน ไม่ใช่ว่ามัน jump scare เราออกมาเลยนะ ขอร้องให้ไม่ jump scare เราออกมาเลยนะ มันเปิดโหมดอะไรเนี่ย ขอร้องเถอะรอบนี้ขอรอด แม่ขอรอดรอบนี้ แม่ ทุกคนเงียบทุกคนเงียบเงียบเงียบเดี๋ยว monster มันได้ยินเรา ทุกคนเงียบเงียบเดี๋ยว monster มันได้ยินเรานะ monster พิเศษ วิ่ง oh my god อะไรเนี่ย ไม่สนแล้วจ้า โอ้โหระเบิด ตุ้มตุ้มตุ้มเลยฮะตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มเลยเนาะ เสียงผมเป็นไรเนี่ย เออเสียงดีๆดีกว่าฮะ ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเลยฮะ เฮ้ยข้างล่างมันมีทางลงไปด้วยเหรอ ลงมาดีกว่าโอ้โหไม่เอาแล้ว ทางหมูแบบนี้เลยฮะ อู้ เข้ามาดูนี้ก่อน โอ้โหแล้วตกอีก จะรอดไปเนี่ย ขอร้องเถอะรอด นะขอร้อง ไป ขึ้นไป อย่าลื่นตก อย่าลื่นตก ไปตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหไปเปิดโหมดหาคนละ แต่รอบนี้เหลือคนอยู่ตั้งเก้าคนเลยฮะ โอ้โห โอเครอดแน่นอนฮะรอบนี้ แก เออชนะ และสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ